สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแท็กซี่พลเมืองดีเจอเงินแหวนเกือบครึ่งล้านไม่คิดเก็บไว้รีบส่งคืนเจ้าของชื่นชมแท็กซี่พลเมืองดีเจอเงินทรัพย์สินเกือบครึ่งล้านไม่คิดเก็บไว้รีบส่งคืนเจ้าของโดยเหตุเกิดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด กองตำรวจสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติโชเฟอร์แท็กซี่พร้อมผู้โดยสารที่ลืมของไว้บนรถแท็กซี่เป็นเงินแหวนเพชรและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆมูลค่าเกือบ ห้าแสน บาทย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอภิรักษ์พงษ์ทองอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีโชเฟอร์แท็กซี่เดินทางแจ้งว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้โดยสารลืมกระเป๋าเงินสีแดงเลือดหมูไว้บนรถโดยรับมาจาก บี ที เอส สถานีช่องนนทรีไปลงที่โรงแรมทองธาราริเวอร์วิวเจริญกรุงจึงนำมาฝากไว้เพื่อให้สวพเก้าสิบเอ็ดช่วยประกาศตามหาเจ้าของพร้อมตรวจสอบภายในกระเป๋าเพราะว่าภายในมีเงิน เก้าพันเจ็ดสิบ ยูโรคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง บาทและเงินไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทพร้อมสร้อยคอทองคำสองเส้นและแหวนเพชรหนึ่งวงรวมมูลค่าเกือบ ห้าแสน บาทบัตรเครดิตธนาคารต่างชาติใบขับขี่ต่างชาติและบัตรประชาชนไทยระบุชื่อคุณจุไรวันซินเลอร์จากนั้นทีมงานสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด จึงได้นำข้อมูลไปประชาสัมพันธ์ตามหาเจ้าของพร้อมทั้งสอบถามไปทางโรงแรมและสถานีตำรวจว่ามีเจ้าของกระเป๋าแจ้งของหายไว้หรือไม่แต่ยังไม่ได้รับแจ้งทีมงานจึงได้รับฝากข้อมูลไว้ว่ามีแท็กซี่เก็บของได้มาฝากไว้ที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด พร้อมจะส่งคืนหากติดต่อเจ้าของได้ให้ติดต่อกลับต่อมาทางโรงแรมจึงได้ประสานกลับมาว่าพบตัวเจ้าของแล้วจึงได้นัดหมายส่งคืนด้านคุณจุไรวันซินเลอร์เจ้าของกระเป๋าเปิดเผยว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากมิวนิกประเทศเยอรมนีแล้วนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานี บี ที เอส ช่องนนทรีจากนั้นเรียกแท็กซี่ต่อไปลงที่โรงแรมโดยนั่งหน้าคู่กับคนขับเพราะมีกระเป๋าเดินทางมาด้วยหลายใบแล้วคาดว่าน่าจะหล่นตอนที่จ่ายค่าโดยสารและเพิ่งรู้ตัวว่ากระเป๋าเงินหายจึงได้แจ้งทางโรงแรมและไปแจ้งความจากนั้นทางโรงแรมแจ้งว่ามีแท็กซี่เก็บได้และนำมาฝากไว้ที่สถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด จึงติดต่อขอรับคืนรู้สึกดีใจมากที่ได้ของคืนเพราะเงินหาใหม่ได้แต่แหวนเพชรและแหวนทองเป็นมรดกที่พ่อแม่ให้ไว้มีค่าทางใจหาใหม่ไม่ได้แล้วขอบคุณแท็กซี่คนดีและสวพเก้าสิบเอ็ดมากมากและทุกคนที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือในครั้งนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ